ขอโทษนะครับผมท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ศักดิ์ศรีท่านหนึ่งนะครับผม
ผมมองกล้องครับ ครับ เดี๋ยวมองกล้องครับหนึ่งสองรูปครับ มองกล้องครับ กล้องครับหนึ่งสอง ครับ ขอบคุณครับ มือมองกล้องครับ
ลำดับต่อไปครับ และ
คนดีศิลป์ราชมงคลซึ่งมีผลงานทางด้านศิลปะวัฒนธรรมดีเด่นทั้ง 6 เขตพื้นที่ในระดับของประชาชน ก็ปีต่อๆไปนั้นนะครับ
สวัสดีคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร ตลอดจน นักศึกษา รวมทั้ง ผู้มีเกียรติ ที่มาร่วมงาน ทุกท่าน กับผม มีความยินดี และรู้สึกเป็นเกียรติ ที่ได้มาเป็นประธาน เปิดงาน ลานศิลปะวัฒนธรรม เวียงเจ็ดลิน ฉลองครบรอบ 7 ปี วันสถาปนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ล้านนาในวันนี้ วัฒนธรรม เป็นสิ่งหนึ่ง ที่บ่งบอกถึงความเจริญ ของกลุ่มชนนั้นๆ เช่นเดียวกันกับ ที่วัฒนธรรมล้านนา ก็เป็นเช่นดังกระจกเงา ที่สะท้อนแสดงให้เห็น ถึงความเจริญของอาณาจักรล้านนา และผู้คนที่อาศัยอยู่ในดินแดนล้านนาทุกคน ด้วยเหตุนี้ กระผมจึงขอสนับสนุน และเห็นควรเป็นอย่างยิ่ง ในการจัดงานครั้งนี้ กระผม มีความเชื่อมั่น ว่างานนี้จะสร้างความสัมพันธ์ ความผูกพัน ระหว่างกันด้วยดี บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผม ขอเปิดงานลานศิลปะวัฒนธรรม เวียงเจ็ดลิน ฉลองครบรอบ 7 ปี วันสถาปนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ล้านนา แต่ขอให้การจัดงานครั้งนี้ สำเร็จบรรลุเป้าหมายที่มุ่งหวัง เป็นไปด้วยดีทุกประการ ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอกราบขอบพระคุณท่านอธิการบดีมากนะครับที่ให้เกียรติกล่าวเปิดงานในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญท่าน
เขย่าเขย่าได้เลยครับ พร้อมแล้วครับเลยครับ เสียบปุ๊บกองขึ้นเลยครับ
ครับสำหรับที่จบไปก็คือการตีกลองสะบัดชัยครับจากนักศึกษามทรล้านนาเขตพื้นที่ภาคพายัพเชียงใหม่นะครับผมสำหรับการแสดงชุดที่2นะครับมีชื่อการแสดงว่า ฟ้อนล่องน่านนะครับผมครับจาก ศูนย์วัฒนธรรมศึกษา มทรล้านนาเขตพื้นที่น่านนะครับผม แสดงระบำ กลองมังคละนะครับผม ครับแสดงโดยนักศึกษาจากมทรล้านนาเขตพื้นที่พิษณุโลกนะครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแสดง